ก็ประตูด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับ เป็นโครเมียมให้นะครับ แล้วก็ขอบล้อเป็นขอบ สิบหก นะครับ ตรงนี้สวยมากๆนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นแบบ สาม ก้านนะครับ มีฟังก์ชันครบเลยนะครับ มีหน้าจอ แอล อี ดี ให้นะครับพี่ตรง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Camry ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Minor Change ตัวใหม่นะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันแต่งไฟมาให้เรียบร้อย เป็นไฟไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกข้างล่าง แล้วก็ไฟไฟตัวนี้มันจะดูอ่าเป็นเรียวๆนะครับ เป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ มันจะเป็น อ่าไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ นะถ้าเปิดเป็นประตูไฟฟ้าในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ประตูด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับ เป็นโครเมียมให้นะครับ แล้วก็ขอบล้อเป็นขอบ สิบหก นะครับ ตรงนี้สวยมากๆนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายกันนะครับ ไฟท้ายนะครับ มันจะเป็นโฉมใหม่ จะเป็นปรับโฉมมาให้ไฟท้ายดูเรียว ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าภาพเป็นโฉมเดิมนะ มันจะเป็นทรงอ่า luxury ที่เป็นไฟท้ายจะเป็นใหญ่ๆกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไฟท้ายเรียวมาให้เป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Camry จะเสียลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นไปเยอะนะครับ จะเสียไปให้กลุ่มพวก Civic แบบนี้นะครับ กลุ่ม Civic กลุ่ม Honda จะรับลูกค้ากลุ่มนี้ไป แต่ว่าช่วงหลังก็มีปรับโฉมมานะครับ ปรับกลุ่มลูกค้ามาให้ตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประตูหลังนะครับ ตรงนี้ เปิดนุ่มมากนะครับ เปิดนุ่มมาก ตรงนี้เป็นหลังเดิมท้ายเดิมนะพี่ ไม่มีชนหนัก ของเราจะมีรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอนนะครับ มาดูข้างหลังกัน เก็บของได้เยอะ Camry ตัวนี้มันจะปรับข้างหลังมาใหม่นะครับ ถ้าเป็นโฉมต้นปีนะ เป็นโฉมต้นปีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ดีไซน์เขาทำมาดีมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติก ทำให้มาคุมล้ออะไหล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ครบนะครับ มีแม่แรง มีเหล็กครบนะครับ ข้างหลังตรงนี้พี่มันจะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ ช่องจะกว้าง มาดูข้างในหน่อย ตรงนี้ช่องกว้างมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ เรามาดูข้างในกันเลยครับผม แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นแบบ สาม ก้านนะครับ มีฟังก์ชันครบเลยนะครับ มีหน้าจอ แอล อี ดี ให้นะครับพี่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมนะ มันจะเป็นแบบ luxury นะครับ เป็นเบาะสีครีมนะครับ ตัวนั้น แล้วก็แต่ว่าพวกนี้มันปรับใหม่นะครับ เป็นถ้าเป็น Camry โฉมใหม่นะครับ จะมีเป็นสีดำนะครับ ปรับให้มันโฉบเฉี่ยวขึ้นมา แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เป็นแบบไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งคนขับคนนั่งข้างๆนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาดูข้างหลังกันต่อครับพี่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยโซนข้างหลังจะกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ มันกว้างนะ ตรงนี้นั่งสบายมาก แล้วแล้วที่สำคัญนะครับ Camry ใครๆก็รู้นะ เบาะเขานั่งสบายมากๆนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะ แล้วจะมีแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าขับรถระยะไกลนะครับ จะมีที่ชาร์จแบตตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า อุ้ยกลัวแบตหมดนู่นนี่นั่น ไม่ต้องกลัวนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้สองรูนะครับ มีแอร์หลังด้วย และที่สำคัญนะครับ มันจะมี ที่พักแขนตรงนี้นะครับ ที่พักแขนนะ แล้วก็จะมีเปิด ใส่วางที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้ว แล้วก็มีอันนี้สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีช่องข้างหลังตรงนี้ให้นะครับ เวลาฝนตกเราอยากหยิบของข้างหลังรถใช่ไหม เราไม่ต้องลงจากรถไปนะครับ เรามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็หยิบของตรงนี้ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เขาดีไซน์มาดีมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับพี่ ถ้าใครสนใจคันนี้อยู่ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบแปด จดปี สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นตัวต้นปี สองพันสิบแปด จะเป็นอีกโฉมหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เป็น Minor Change ใหม่ ปรับโฉมปัจจุบันมาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้อยู่ของเรานะครับ สามเหลี่ยมออโต้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดนะครับ มีมะม่วง สิบ กิโลนะครับ แลกรับเงิน หนึ่งแสน บาท พี่จะเอากลับบ้าน หรือช่วยดาวก็ได้นะครับ โปรโมชั่นนี้ต่อตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภานะครับ ถึงวันที่ สิบ เท่านั้นนะครับ อันนี้ต่อให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมากๆนะครับ ก็ต่อให้อีกนะครับ พี่มีมะม่วง สิบ กิโลนะ ก็จัดโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่สไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ